That roots me like you.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Tkung ลุงพาเที่ยวในซีซั่นที่สองนะครับ อี พี แรกนะครับของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับวันนี้เราจะพากันไปที่เขื่อนแก่งกระจานนะครับแต่แถวนั้นนะครับแต่ว่าสถานที่แรกที่เราจะไปนั่นก็คือเราจะไปดูผีเสื้อนะครับที่แคมป์บ้านกลางนะครับอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะจ๊ะ ซึ่งกลุ่มป่าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับได้รับมรดกโลกด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับสิ่งที่เราต้องการก็คือเราอยากจะไปดูผีเสื้อนะครับเพราะว่าช่วงนี้หน้าผีเสื้อด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ที่จุดศึกษาธรรมชาตินะครับที่เป็นเส้นทางเดินศึกษาในเรื่องของ ผีเสื้อแล้วก็จุดชม ธรรมชาตินะครับ ของแคมป์บ้านกลางนะครับก็เมื่อกี้เราขึ้นมาด้วยรถนะครับเสียค่ารถยี่สิบบาทในการขึ้นมานะครับเสร็จปุ๊บก็จะมีเส้นทางให้ศึกษาประมาณสองร้อยเมตรนะครับ ก็เดี๋ยว ระหว่างทางเนี่ยมันก็จะเจอเป็นจุดเป็นจุดครับส่วนใหญ่แล้วผีเสื้อมักจะอยู่ที่ น้ำนะครับ อาจจะเป็นลำธารหรือว่า จุดที่มีน้ำขังอะไรเงี้ยครับก็จะมีผีเสื้อหลากหลายจริงๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ช่วงผีเสื้ออย่างที่บอกนะครับ ก็ถ้าใครมาที่เพชรบุรี นะครับตรงแถวเขื่อนแก่งกระจานที่นี่ก็แนะนำนะครับ สามารถมาได้นะ สำหรับการมาดูผีเสื้อในครั้งนี้นะครับถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าผีเสื้อเยอะมากนะครับแล้วก็มีหลายท่านนะครับที่มาดูผีเสื้อนะครับ ก็ถ่ายรูปกันเก็บภาพกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็หาจุดแล้วกันนะครับมีเยอะครับจริงๆแล้วก็คือมีตลอดทางที่มาเลยนะครับผีเสื้อก็จะมีเต็มไปหมดนะครับก็ ข้อดูแล้วกันนะครับตรงแถวๆน้ำแถวๆพื้นที่น้ำนะมันจะไปอยู่ตรงนั้นเยอะนะฮะ หลังจากที่เรานะครับดูผีเสื้อเสร็จแล้วนะครับเราก็เดินทางนะครับไปยังคาเฟ่นะครับซึ่งเป็นคาเฟ่ที่อยู่แถวๆเขื่อนแก่งกระจานนั่นเองนะครับก็เป็นคาเฟ่ที่สร้างใหม่นะก็ถือว่าสวยเลยแหละนะครับชื่อ Costry Cottage นะครับ หลังจากที่เรานะครับแวะดื่มน้ำแล้วก็ถ่ายรูปที่คาเฟ่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะออกเดินทางไปยัง River Green Mountain นะครับ ซึ่งเป็นที่พักของเราสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็เราก็เตรียมกิจกรรมทางน้ำไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ River Green Mountain Resort นะครับ เป็นรีสอร์ท สไตล์ ธรรมชาติธรรมชาตินะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับก็จะมีบริการในเรื่องของการล่องแก่งด้วยนะครับ จุดตรงนี้ก็สามารถล่องแก่งได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะล่องแก่งกันด้วยนะครับ แล้วก็เข้าที่พักกันนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้หนึ่งคืนนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะมาพักผ่อนแนวธรรมชาติ feeling แบบที่พักอยู่ติดกับ แม่น้ำเลยนะครับ ซึ่งน้ำเยอะครับ ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยฮะ เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศของที่พักที่นี่กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงลุงจะพาเที่ยวรอบๆแถวนี้ สำหรับที่พักที่นี่นะครับจะมีเป็นลานกางเต็นท์นะครับ แล้วก็เป็นบ้านพักนะครับ เป็นเตียงใหญ่สองเตียงนะครับ ในแต่ละห้องนะครับ สามารถพักได้สูงสุดสี่ท่านนะครับ บรรยากาศก็โปร่งโล่งสบายนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึงที่พักกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กำลังจะเก็บของเข้าที่พัก แล้วก็จะไปล่องแก่งต่อนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยที่พักของเราเนี่ยก็คือจะเป็นจุดล่องแก่งเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเดินทางนะครับ เพียงแต่ว่าเมื่อล่องแก่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะรับกลับมาที่พักนะฮะ บริเวณหน้าที่พักนะครับ เราก็มี กิจกรรมให้เล่นนะครับ เล่นน้ำจุดเล่นน้ำนะครับ เล่นได้เต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าเราจองไว้นะครับคืนนี้นะ สำหรับบรรยากาศมุมบนนะครับ ก็ดูร่มรื่นนะครับ แล้วก็ติดริมน้ำนะครับ โอ้เย็นสบายนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ เย็นสุดๆบอกเลยนะฮะ ตอนนี้นะครับเราเตรียมพร้อมที่จะล่องแก่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก็จะใช้เวลาล่องแก่งประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ เป็นล่องแก่งคือล่องธรรมดาหรือว่าล่องลงน้ำด้วยครับ
มีไปธรรมดานี่แหละ แล้วก็
อ๋อ
ลอยไปสักครึ่งทางครับพี่แต่จะคอยลอยลอยตามน้ำ
อ๋อ ก็คือลอยตามน้ำก็จะไม่ได้ไม่ได้เป็นลักษณะคือล่องแก่งที่แบบอันตรายที่เป็นขึ้นขึ้นลงลงเหมือนล่องแคนูอะไรแบบนั้นใช่ไหม
เรื่อยๆ
โอเคครับผม
เฮ้ยโอ้โห
สำหรับการล่องแก่งที่นี่ก็ไม่ได้น่ากลัวนะครับ ก็ล่องไปเรื่อยๆนะครับ
เรียกว่านั่ง
มีน้ำวน
เรียกว่านั่ง
เอ่อนั่ง
น้ำไม่
เรือชมวิวกับ
เรือเล่นนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเขาก็จะมีให้เราลงเล่นน้ำได้ด้วยนะครับ ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะฮะสนุกสนุก
ความเป็นน้ำไม่
ดูรอบๆละแวกข้างทางก็จะมีคนเล่นน้ำเยอะแยะ มากมาย
นี่ตรง
นะครับ
นี่อะ
สำหรับการล่องแก่งในครั้งนี้นะครับ จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมงกว่านะครับ ขึ้นอยู่กับน้ำมันแรงไม่แรงนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะต้องมาขึ้นนะครับ ที่ท่าเทียบขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีรถรับกลับโรงแรมนะครับ หลังจากนั้นเมื่อถึงโรงแรมแล้วเราก็มาเล่นน้ำกันต่อนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับจะทิ้งท้ายด้วยหมูกระทะนะครับ ที่โรงแรมก็มีบริการให้นะครับ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถแจ้งทางโรงแรมได้เลยนะฮะ ขอตัดมาเช้าวันใหม่เลยนะครับ สำหรับตอนเช้าบรรยากาศคือดีมากนะครับ เมื่อคืนนี้ลุงทีวาร์ปนะครับ <laughs> พอดีว่าดริงก์ไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ต่อเลยยาวนะครับ ตอนเช้ามาตื่นมาเห็นบรรยากาศแบบนี้คือ โอ้ยสบายใจเหลือเกินนะครับ บรรยากาศดีมากแล้วก็ พวกนกพวกอะไรนะครับ ตอนเช้านะครับ ก็วันนี้ก็เห็นนกเงือกด้วยนะครับ มีหลายสายพันธุ์เลยนะครับ มันก็มาเกาะหาอาหารกินที่นี่นะฮะ หลังจากที่เราทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ออกเดินทางไปไฮไลท์สุดท้ายนะครับ ของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือจุดชมวิวเหนือเขื่อนแก่งกระจานนะครับ แล้วก็ขอทิ้งท้ายด้วยวิวสวยๆไว้เลยนะครับ อาจจะร้อนแต่ว่าโอ้โหบรรยากาศโคตรดีเลยนะครับ ก็ยังไงนะครับขอขอบคุณนะครับ River Green Mountain Resort ด้วยนะครับ ที่ดูแลคณะทีมเรายังเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณในความเป็นธรรมชาติของเขื่อนแก่งกระจานในครั้งนี้ด้วยนะครับ ยังไงถ้ามีโอกาสจะแวะมาเยี่ยมเยียนอีกนะครับ สำหรับวันนี้ทีคุงไปแล้วนะครับ เจอกันในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ